สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับพบกันอีกครั้งครับวันนี้พามาชมตัวหัว Turbo Jet ครับ Turbo Booster Jet หรือหัวเจ็ตแบบที่มีขนาดใหญ่แบบอย่างนี้ครับ ใช้เป็นหัวว่ายทวนกระแสก็ได้ใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์ครับ มีท่อน้ำครับที่เวลาต่อเข้าครับเราใช้ ต่อตรงนะครับนิ้วครึ่งครับทากาวตรงนี้แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยต่อ ท่อนิ้วครึ่งแบบนี้ครับนี่คือท่อน้ำ นะครับส่วนท่อลมก็เป็นท่อ4หูนะครับ1/2 นิ้วท่อนี้มีน้ำมีลม mix กันเข้ามาครับ ใช้งานง่ายๆแบบอย่างนี้นะใช้ได้ทั้งสระที่เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นสระ ตระกูล ไฟเบอร์กลาสสระไวนิลรวมไปถึงการเอาไปใช้ในตัว หน้า wall hung filter ต่างๆหัวจ่ายเทอร์โบเจ็ตหัวจ่ายเจ็ตที่ต้องการแบบแรงจ่ายแบบสูงๆหัวใหญ่ๆรวมไปถึงว่ายทวนกระแสที่ใช้กับปั๊มสระว่ายน้ำจนถึงตั้งแต่3แรงจนถึง5แรงม้าได้ Turbo Booster Jet ตัวนี้คือหัวจ่ายสปาจากุชิที่มีขนาดใหญ่มาก มีทั้งน้ำทั้งลมนะครับในตัวเดียวกันลมก็คือเอาลมธรรมชาติจ่ายเข้ามาท่อน้ำครับวิ่งมานิ้วครึ่งนะครับข้อดีของหัวตัวนี้ครับก็คือเป็นหัวเจ็ตที่ติดตั้งง่ายๆมีทั้งท่อน้ำและท่อลมขนาดใหญ่ๆแบบนี้ครับเป็นหัวทวนกระแสได้ง่ายๆ ถ้ายิ่งเอาไปทำว่ายทวนกระแสแล้วนั้นครับ ราคาก็จะถูกลงมากๆครับเราเลือกซื้อปั๊มตัวดีๆสักตัวหนึ่ง แล้วใช้หัวตัวนี้ครับเป็นหัวว่ายทวนกระแสได้ เทอร์โบเจ็ตตัวนี้ครับคุ้มค่าแน่นอน ปกติการเข้าหาตัว counter current เนี่ยหน้ากากใหญ่ๆแต่ราคาแพงมากๆครับวันนี้ครับเลือกปั๊มดีๆแล้วก็เลือกตัวหัวเทอร์โบเจ็ตตัวนี้ไปทำว่ายทวนกระแสได้สบายๆเลยนะครับว่ายทวนกระแสก็คือใช้ปั๊มที่มีขนาดใหญ่ๆจ่ายให้น้ำที่พุ่งออกจากหัวตัวนี้เป็นคลื่นใต้น้ำได้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับทิศทางได้ง่ายๆแบบนี้ครับนะ ปรับทิศทางได้ นะครับไม่ได้มี mechanic อะไรที่สลับซับซ้อนนะครับถ้าเป็นสระที่เป็น ไฟเบอร์กลาสเป็นสระตระกูลนี้เป็นไวนิลถ้าเราประกบตัวนี้จะมีประเก็นอยู่นะครับจะมีร่องให้เราหมุนคลายให้ตัวหน้ากากตัวนี้ออกมาด้านนอกได้ใช้งานแบบง่ายๆแบบนี้ครับใช้ได้ทั้งคอนกรีตนะครับไฟเบอร์กลาสตัวนี้หัว Turbo Booster Jet มีพร้อมจำหน่ายที่ WinWinPool ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่หลายคนนะครับเฝ้ารอมานานไม่มีขายในท้องตลาดวันนี้ก็มีพร้อมที่ WinWinPool Shop ของเราแล้วนะครับ สำคัญครับตัวนี้มีร่วมในรายการตลาดนัดสระว่ายน้ำด้วยนะครับวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้เข้ามาเลือกหากันได้ครับในราคาที่พิเศษสุดคุ้มแน่นอนครับ ก็สำหรับ Booster Turbo Jet ตัวนี้ครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับต่อท่อง่ายๆใช้งานเองง่ายๆแบบนี้ครับหัวใหญ่ๆแบบอย่างนี้ทำเจ็ตก็ดีทำทวนกระแสก็ได้ครับ วันนี้จากลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ